ไม่ธรรมดา สวัสดีจ้า ไม่ธรรมดา เอาสิ เอาสิ เออ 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 อะไรนะ อะไรนะ
เน้นเน้นเข้าอีกหน่อยนึงติดกล้อง
โอเค อ่ะ มาพี่เมย์ค่ะ แนะนำตัวเริ่มก่อนเลยสำหรับเรานะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์อรวรรณ ชยมากุลค่ะ เป็นผู้จัดนักเขียนแล้วก็นักเขียนบทของ Be My Why ค่ะ
ว้าว ต่อไปต้องคู่นี้เลย บอสโนอึล
สวัสดีครับ ผมบอสชัยกมลจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ สวัสดีครับ โนอึลณัฐรัตน์จากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
สวัสดีครับ ผมพิวัฒน์ธรจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดพุทธิพงศ์จากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
อ่า นี่เลย เราทั้งหมดมาในคอนเซ็ปต์ Beyond Green นี่ วันนี้เราเขียวกันมา คุณโนอึลคุณเขียวสุดเลยในทีม ยังไงฮะ
ตัวเขียวสู้คนอื่นไม่ได้
เออ ก็เลยเขียวมาเลยตรงนี้นะคะ
ใช่
ส่วนคุณบอสตรงไหนดีจ๊ะ
อยากเห็นตรงไหนเขียว ตรงนั้นก็เขียว หมายถึงเสื้อผ้าหมายถึงเสื้อผ้า
ใจหายนะ เออ ใจหายนะ อ่ะ ฟอร์ดพีชจ้าตรงไหนเขียวจ้าเอาฟอร์ดก่อน
หัวใจเราสีเขียวครับ
เออ รักไอฉีอีรวมถึงแฟนๆไอฉีอีด้วย
ใช่
อ่ะ พีชจ๋า
เราใจเดียวกันครับ ใจสีเขียวเหมือนกัน
งงมาก เอาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเขาทำเองเลยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะมาร่วมงานกับไอฉีอีด้วย อยากให้พูดถึงอะไรถึงไอฉีอีนิดนึงค่ะ
ก็อยากอย่างแรกคืออยากขอบคุณทาง iQIYI ครับที่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือให้บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ได้
ค่ะ
on air แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้เป็นที่รู้จักกับทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยในที่นี้รวมถึง inter fan ก็คือได้รักบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ของพวกเราครับ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ทาง iQIYI ได้ได้เชิญพวกเรารวมถึงพี่เมย์มาในงานในครั้งนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณ iQIYI นะคะ ที่เป็น partner ดีๆของ Me My Y ค่ะ ที่เราได้ทำงานร่วมกันมาก็ปี สอง ปีแล้วค่ะ ก็อยากจะเติบโตไปพร้อม iQIYI แล้วก็อยากให้ iQIYI เนี่ยค่ะ เติบโตไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปทุกๆปีเลยค่ะ
อ่านะคะ วันนี้อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งจังเลย เราทุกคนร้องพร้อมกันได้ไหมคะ ได้ไหมอ่ะคุณเริ่มเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นี่
เย้สุขสันต์วันเกิดพี่พีครับ
ถือว่าก็เป็นวันนี้เป็นวันวันคล้ายวันเกิดเนาะของน้องพีทด้วยไงต้องอวยพรให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ เป็นตัวแทนเลยของทุกๆคนเลยนะคะ เรียกว่าน่าจะเป็นงานที่หนูได้จดจำเลย เพราะว่าซีนใหญ่เลยนะคะอ่ะอยากจะบอกบอกอะไรแฟนๆไหมเพราะวันนี้นอกจากแฟนๆที่มารอตรงนี้ เมื่อกี้ดิฉันเห็นรถแห่เป็นวันเกิดของคุณค่ะเออ
อยากขอบคุณทุกคนที่ support กันมาตลอดแล้วก็วันนี้เป็นปีแรกที่วันเกิดผมที่มันยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเยอะมากวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ไม่คิดว่าณตรงนี้จะมีคนร้องเพลง Happy Birthday ให้ครับขอบคุณจริงๆก็หลังจากนี้ผมรู้ว่าแบบมีคนแบบว่าพี่ๆทุกคนทำเซอร์ไพรส์ทำโปรเจกต์ให้เยอะมากก็จะหาเวลาไปเก็บให้ครบครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
อ่าขอบคุณมีไมวายด้วยนะคะ เยี่ยมมากลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญนี่เลย ผู้บริหารและนักแสดงจาก Star Hunter โอเค เรามาคุยกับเซตนี้ก่อนนะคะแนะนำตัวเลยค่ะพี่เฟิร์สค่ะเรียนเชิญเริ่มจากพี่เฟิร์สเลย
ครับผมเฟิร์สนะครับจาก Star Hunter Entertainment ครับ
ค่ะเนี่ยไหมผู้บริหารหล่อนะทุกคน
คิม
จ้า
คิมมอนครับ คิมมอนวดมครับผม บี เค ซีเอส
ค่ะ
วี ไฟว์ ครับผม
เออ วัยรุ่นวุ่นวายรักหนา
ใช่ครับ
เออ ป่า
ครับคอปเตอร์นะครับ บี เค ซี เอส วี ไฟว์ ครับวุ่นวายวัยรุ่นวุ่นวายรักครับผม
จ้า
บาสเด็กอ้วนครับ เอ่อวัยรุ่นวุ่นวายรักเหมือนกันครับ
อ่า คุณขาสามคนนี้ ปีนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างคะ
ก็ ปีนี้เป็นปีที่เราสามคนนะครับผมก็กำลังจะเดบิวต์ใหม่อีกรอบหนึ่งในนามว่า บี เค ซี นะครับผมก็เป็น unit ใหม่ของพวกเรานะครับเพลงทุกคนก็จะได้ฟังวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า นี้แล้วครับกับเพลงมีเขาเหงาได้ไงนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วย
ใช่ครับ ส่วนผลงานกับ iQIYI เนี่ยปีนี้ก็มีอีกแน่นอนครับ รอติดตามได้เลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าผู้บริหารชี้อยู่นี่เพราะฉะนั้นก็คือมีอยู่แล้ว
ยิ้มแล้ว นะพี่ป๊อปปี้บอกว่าได้เลย ได้เลยไหมคะได้เลยนะ ส่วนน้องปานของเรา เป็นนักเรียนปิงปอง
ครับ
นักเรียนปิงปองไปแล้วตอนนี้เออ
นักกีฬาครับผม
เออ
ครับแต่ตอนนี้ทำเพลงอยู่ครับทำเพลงด้วยทำเพลงด้วย
ทำเพลงด้วยนะโอเคนะคะ อีกสองท่านดีไหมตรงนี้อาเรียนเชิญมาเลย มอสและแบงค์จ้า สวัสดีค่ะ นะคะอันนี้อาจจะนำตัวจากซีรีส์เธอชอบเสื้อ มีความเก๋ไก๋ อ่ะแล้วเราเชิญด้วยไหม ทีมนี้เลยมังกรกินใหญ่นะคะเรียนเชิญเลย ไป่ป่ายป่าย อ่าแนะนำตัวเลยจ้าซีรีส์มังกรกินใหญ่ค่ะ
สวัสดีนะครับผมชื่อมอสนะครับผมจากมังกรกินใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมอีสแบงกี้นะครับรับบทเป็นใหญ่ในมังกรกินใหญ่ครับ
สวัสดีครับโฟนครับรับบทเป็นภาคในมังกรกินใหญ่ครับ สวัสดีครับเจเจครับจากมังกรกินใหญ่ครับ
เออ สวยปะสวยปะสวยปะเออเจมส์สวยมาก
พี่โซก็สวยมา
เอ
ก
อถูกต้องถ้าเราชมกันไปเรื่อยเราก็จะชมกันไปเรื่อยๆเธอ
สวัสดีค่ะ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 
มาสิ จ้า อ่ะแนะนำตัวนิดนึงคุณขา
สวัสดีค่ะเจมส์หนังหน้าโรงค่ะ
อ่า
หรือว่าเรียกเจมส์พันธพัฒน์ก็ได้
เออปีนี้มีโปรเจกต์อะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหมคะ
เออ จริงๆปีปีนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ให้เห็นตามอ่อหน้าจอเหมือนเดิมก็ยังอยู่เบื้องหน้าไปเล่นซีรีส์เอยอะไรเอยเหมือนเดิมแต่ว่าที่สำคัญที่ต้องติดตามเลยพิเศษมากๆของปีนี้ก็คือผันตัวไปเป็นผู้จัดก็คือเรื่อง
ค่ะ
Two Worlds นั่นเอง
ใครเล่นทัวร์ใครเล่น
Two Worlds ใครเล่น Two Worlds ก็ต้องนี่เลยค่ะ
ใคร เล่นใครเล่น
แม็กนัทค่ะ
เอออ่ะฝากด้วย นี่ฝากพี่เจมส์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
แม็กนัทนะ พลาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลยพี่โจเรื่องนี
เออ้ น่าพิเศษมากๆถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเอาฝากพี่เจมส์หนังหน้าโรงด้วยนะคะ Miss you Miss you อ่ะมาเลยมาเลยมาพูดคุยกันตรงนี้ พี่แม็กหล่อมากเอากรี๊ดออกมาเออ
สวัสดีครับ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 
เออสวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยครับเริ่มจากคุณซีมาเลยเริ่มเลย
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวจ้าพ่อ
สวัสดีครับ ชื่อพุทธเองครับผม สวัสดีครับ แม็กกรทัศน์เองครับผม
เออ
สวัสดีครับแพมมี่สุทธิโชคครับ
เออนะวันนี้มาในธีม Beyond Green ตรงไหนตรงเขียว
นี่ฮะ เรามีเสื้อคลุมสีเขียวครับผมเป็นธีมด้วยกันสามคนเลย
ค่ะ อ่า
อ่า
จิตใจเราก็สีเขียวนะ
จิตใจคุณเป็นสีเขียวเออรักโลกจิตใจรักโลกเป็นใจสีเขียวพี่ซี
รักโลกอะไร ใช่ ใช่
รักธรรมชาติไง
ดูสิ
วันนี้ใครใส่สีเขียวก็คือเรารักทุกคนเลยครับ
เออ อ่า นะคะรักแฟนๆ iQIYI ทุกคนเลย
ใช
อ่ะพูดอะไรถึง
่
iQIYI หน่อยค่ะอยากให้อวยพรหรืออะไรต่างๆได้เลย
ครับผมก็ อยากจะพูดถึง iQIYI นะครับ ขอให้ทำคอนเทนต์ออกมาดีๆแบบว่าน่ารับชมให้กับ คู่กับเมืองไทยไปเรื่อยๆนะครับผม
อ่า
ครับผมก็ขอบคุณทาง iQIYI ด้วยที่เชิญพวกเรามาด้วยก็ขออยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับผม
อ่านะคะปีนี้มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะเราทั้งสามคน
ครับผมก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมมี
ครับ
Cutie Pie to You นะครับ อี พี สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะฮะก็สามารถมาดูพร้อมกับพวกเราได้ทางสตรีมมิ่งนะครับผมแล้วก็แอบบอกว่าเดี๋ยวจะมีใน iQIYI ด้วย
อุ้ยพี่ป๊อปปี้ขยิบตาแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี
อ่าโอ้ย อ่าขอบคุณทาง iQIYI ครับ
เออนะคะเขาหลุดเก่งทั้งค่ายเลยค่ายดีอ่ะพี่ซีจ้ะ
หลุดไปหมดเลยครับ
วิ่งเหงื่อแตกเลย
โปรเจกต์ปีนี้ก็มีหลายโปรเจกต์เลยครับผมอย่างที่บอกไปมีข้ามฟ้าเคียงเธอดื้อเฮียพิเศษอนนท์นะครับผมแปดกุมภาพันธ์นี้แล้วก็มีหลายโปรเจกต์ที่แบบในอนาคตเลยครับผมฝากติดตามด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามีจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษกับทาง
ครับผม
iQIYI ไหม
ก็ใช่แล้วก็มีเดี๋ยวจะมี
อ่า
Cutie Pie fan meeting ด้วยนะครับ fan meet ใหญ่ของพวกเรานะฮะก็ฝากด้วยนะครับทุกคนก็ฝาก
ค่ะ
Mandee World ด้วยครับ
อ่า
วันนี้มาเป็นตัวแทนมาเป็นตัวแทนสามคนมางาน
อีกหนึ่งท่านเธอค่ะอีกหนึ่งท่านเพลงเพราะมากพี่ทอมมี่เร็วๆเออเอาฝากจีมันเพลงสากลด้วยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ชมครับ ฝากหน่อยนะครับ คือจริงๆตอนช่วงนี้นะครับผมจะทำคอนเทนต์นะครับ เป็น cover นะครับ จากช่องดูมันดิทีวีนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝาก subscribe ด้วยครับ
อ่า
ครับ
แล้วมันดีเวิร์ค่ะ
ฝากด้วยครับ
ว้าวว้าวว้าวนะให้สามว้าวรวมถึงคุณอัพด้วยนะคะมาแน่ๆค่อยๆรักค่อยๆรักเออ อ่ะ พี่อัพหล่อมากวัดซานโอเค เชิญเลยจ้าพี่จาตินยืนกับเราด้วยตรงนี้ เออ
ออกงานคู่แล้วตอนนี้
ท่านผู้บริหารของเรานะคะอ่ะมาแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับอาภูมิพัฒน์ครับผม สวัสดี สวัสดีครับ จัสตินครับจัสตินครับ
นี่ต้องมีถอดแมสก่อนด้วยนะจัสตินจัสตินนะปีนี้มีซีรีส์อะไรได้ติดตามคะ
เอ่อจริงๆเรามีหลายเรื่อง แต่ว่าจะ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 อะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงรอประกาศอีกที
ค่ะ อ่า
วันนี้ก็มาในนาม Just Up แล้วก็เป็น
ค่ะ
partner ที่ดีครับ
อ่าสำหรับคุณเองปีนี้มีอะไรให้ได้เล่นเยอะไหมหรือผันตัวเป็นผู้จัดแล้ว
เล่นแน่นอนเล่นแน่นอนเดี๋ยวรอดูได้เลยครับ
เล่นแน่นอนเดี๋ยวต้องฝากผลงานของเขาด้วย
ก็ฝากด้วยนะครับผมทุกเรื่องเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ อ่าฝากอะไรถึง iQIYI หน่อยค่ะวันนี้
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มางานนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
iQIYI ก็น่ารักมากๆแล้วก็น่ารักกับเรามาโดยตลอดครับผมก็ขอฝาก iQIYI ขอให้เป็นแพลตฟอร์มที่ น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับผม
นี่ขอบพระคุณอัพแล้วก็พี่จัสตินด้วยนะคะ
ครับ
ท ถ่ายภาพจ้าถ่ายภาพพี่จัดรอก่อนถ่ายรูปจ้านะคะ มาพี่จอดขาแนะนำตัวคำแนะนำเด็กๆได้เลยค่ะ
ต้องแนะนำเลย
ได้ค่ะ เริ่ม
สวัสดีครับป๊อปครับผม
สวัสดีครับชื่อคอปเทนครับ
สวัสดีครับพาเวลครับ
สวัสดีครับกาฟิลครับ
สวัสดีครับชื่อเอตันครับ
สวัสดีครับภูครับ สวัสดีครับสายลับครับผม สวัสดีครับปิงครับ สวัสดีครับนัทครับ
นี่นี่เลยจากเชงสองห้าหกหนึ่งพิเศษมากๆเพราะว่าพี่เอพี่ชอตบอกแล้วว่าปีนี้มาแน่สำหรับซีรีส์วายเรื่องนี้เลยน้องๆทุกท่านนี้อยู่ในซีรีส์ไหมคะ
คิดว่าอยู่
อ่า
ต่อหน้าน้องๆอย่างเงี้ย
ต้องต้องรอดูเนาะต้องรอดูว่าจะมีแบบเออเซอร์ไพรส์อะไรบ้างสำหรับค่ายนี้นะคะว้าวซ่า
ต่อจากนี้ป่ะ ไม่รู้เลยเหรอ
เรียนเชิญจ้า
เออโอเคโอเคจะได้บอกน้องเขา
มาแล้ว ต้นน้ำและเปเปอร์เออสวัสดีจ้าแนะนำตัวจ้า
ครับผมสวัสดีครับผมต้นน้ำเปี่ยมชนครับผม
อ่า
จาก Ultimate Two
ตัวแทนนะคุณค่ะปีนี้มีซีรีส์อะไรให้ได้ติดตามไหมคะ
ตอนนี้เลยนะครับก็ผมเปเปอร์นะครับกำลังถ่ายทำการเรื่องสายรหัสสัตว์โลกซึ่งเรื่องนี้ผมได้ขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับร่วมกับพี่สนุกด้วย
ใจหายมากนะคะคุณเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะถูกไหมนักแสดงตอนนี้เป็นผู้จัดแล้วผู้กำกับด้วย
เป็นช่องทางไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วย
อ่า
ที่นี่หรือเปล่า
เออนะวันนี้คุณ Beyond Green แบบไหนเนี่ย
ของผมเป็นแบบเขาเรียกว่าเขียวหลบในครับ
เออ เขียวแอบแอบอยู่ข้างใน
แอบครับผม
ส่วนคุณเปเปอร์
เขียวเลื่อม
ฮะ
เขียวเลื่อม
เขียวเลื่อม
ครับผม
ชุดนี้เชื่อได้เลยว่าสนุกจุกรูจัดมา
อันนี้ผมไม่รู้ทั้งตัวเลย
ถูกไหมอ่าโอเคอ่ะฝากแฟนๆซะหน่อยหนึ่งสำหรับเราทั้งสองคนจ้ะ
ครับผมครับก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราในปีนี้นะครับจาก Ultimate Troop นะครับผมสายรหัสสัตว์โลกครับผมก็เร็วๆนี้ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะจ๊ะจากค่าย Be On Cloud นี่เลยเรียนเชิญนะจ๊ะน้องนิวชุนวันนะจ๊ะเจษเจษฎากรและปูไอธนวัฒน์ค่ะ ฝากน้องๆไว้ด้วยนะใหม่เลยนะจ๊ะ อ่าเรียนเชิญค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่อันพาว อ่า เรียนเชิญจ้า อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับครูไอซ์ครับ
ฮะนี่เอากรีดกรีดกรีดทุกคนเสียงอยู่ไหนเลิศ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 
สวัสดีครับนิวครับ สวัสดีครับเจษครับ
อ่านี่เลยปีนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างจ้าสำหรับเราทั้งสามคน
ครับผมก็จะมีโปรเจกต์ ที เอช ซี ครับผม
ค่ะ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เฟ้นหา
The Harry Potter
นักแสดงในซีรีส์ถูกไหม อ่านะคะยังต้องฝากน้องๆทั้งสามคนนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะถ่ายภาพรวมถึงเสียงกรี๊ดอย่าตกนะทุกคน สำหรับต่อไปนะคะ เรียนเชิญนักแสดงตัวแทนจากช่องแปดของเราค่ะ โอมธิติวัฒน์และเทียน